สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสวัสดีครับผมพบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับ อี พี นี่ครับผมพี่น้องพามาเลาะสวนทุเรียนครับพี่น้องครับ อยู่อำเภอแกลงเลยครับเด้ออำเภอแกลงจังหวัดระยองครับผม เอ่อบ้านนาประสันนะครับ เป็นสวนเพื่อนของคุณแม่น้องมะปรางเนี่ยน้องมะปรางมาด้วยวันนี้มะปรางบอกมือหน่อย <laughs> อ่าเนื้อที่ประมาณสักสิบสิบไร่ครับผมพี่น้อง เบิ้งจะให้เบิ้งรอบๆเด้อ อ่ะนี่สาเพิ่นโอฟ้าคือมห้องครับนี่
กูจะมี
นี่บ่อน้ำเพิ่นครับ เอ่อ ประมาณสระสระนี้ประมาณสักสักสักสองงานได้ครับ สระเพิ่นเด้อนี่ครับแหล่งน้ำเพิ่นอยู่นี่ นะครับอ่าลมมาละเบื้องต้นทุเรียนนะครับทรงพุ่มแต่ละทรงพุ่มนะ โอ้โหโค่นต้นแบบแบบหนาๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง โอ้โหนี่
เฮ้ยจริงไง เฮ้ย
อืม
เฮ้ยมันขึ้นต่ำเมื่อไหร่อะ เฮ้ยธรรมดาไม่มีนะ
นี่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 โอ้โหสวยๆครับพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่
เออแปลก
เบิ่งดูเบิ่งทรงภูมิต้นนี่ครับ โอ้ยต้นงามๆครับพี่น้องเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเป็นหน่วย อ้าวนู่นนะครับมาแล้วครับเจ้าของสวนเพิ่น โน่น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 เจ้าของสวนมาแล้ว
เจ้าของสวนพากันเลี้ยงสีส้ม
<laughs> เออเจ้าของสวนก็ก็ นี่นี่แกไม่อยู่เฉยๆนะแกก็ยังผัดกะเพราขายของอยู่นะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
<laughs>
แล้ว
ปีที่ห้า
ห้าปี
กี่กี่ต้นได้เนี่ยได้นับมะ
ร้อยเก้าสิบห้า
ร้อยเก้าสิบห้าต้นครับคุณผู้ชม <laughs> ลง YouTube หน่อย โอ้สวยสวยสวย
ลง YouTube เลยเหรอ
ไลฟ์สดไลฟ์สดโอ้ยขอบใจมาก
สวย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 เนี่ยเพื่อนเขาไม่เจอกันประมาณสักสิบกว่าปี
เอาน้ำเขียวค่ะขอบคุณ
ประมาณสักสิบกว่าปี
เออหน่อย
เนี่ยขนาด
คนเลยค่ะ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
คนเพื่อนรักค่ะ
สมัยเรียน
เดี๋ยวตอนมีลูกเราจะมาใหม่นะคะปีหน้า
เลี้ยงน้ำ
<laughs> มาปางครับมาเที่ยวสวนทุเรียน
เอาปะ
<laughs> อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมนี่ฮะ
อ่ะอันนี้ของคุณพ่อ
แล้ว
นี่เท่าแก่
ไม่อยากกลับแล้วเนี่ยเขาจะอยู่นี่แหละ
ชื่อนะ
เท่าแก่สวนทุเรียน
อยู่อยู่อยู่ เขาจะอยู่รอจนลูกมันจะออก อุ้ยเสียดายตอนนั้น
<laughs> อ่าเดี๋ยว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 ให้วิดีโอนี้บันทึกไว้เลยอ่ามาเจอกันเออเดี๋ยวให้วิดีโอนี้บันทึกไว้ นี่นี่นะครับ สามสาวสามนาง
รักเพื่อน รักกันมากสามคน
<laughs> อ๋อมีฟ้าด้วย โอเค
ฟ้ามาแล้ว
ฟ้าร้องเลยฝนจะตก
เพื่อนสะอาดสะอาดเรานี่มอมเจ้า
คือ นานๆคือนานๆมาที
โอ้พอกันเลยพอกันเลยท่านเลย
ฟ้าร้องฝนจะตกเลยนะเนี่ย
<laughs>
เรามนุษย์เงินมีความสุขมากสิบหกปีคนหนึ่งยี่สิบปีคนหนึ่งแล้ว
เดือนเนาะ เขามีสวน
โอ้โ
มั้งยังไม่ได้เจอกัน
ใช่
ห
ใช่
สิบหกปี
สวนทุเรียนแบบงามมาก
เออ
มาก
งามเหมือนเจ้าของเลย
เอาแล้วสวนลองกองแอลอยู่ไหนอะสวนลองกองอะ นู่นอยู่สวนละ
ไปอีกนู่นเหรอโอ้
อ้าวเขาไปดูลองกอง
อ้าว
ลงไปทำอะไรก่อนเขาเขาเขาไม่ตาม อยู่สวนล่างอ่ะ
เฮ้ยลองกองมีลูกปะ
มันไม่มีแล้วมั้งเอง
เลอ
เออยังไม่มีมั้ง
เออ
เฮ้ยมันมันมันมีม้าอะไรกันไหมเขาไปได้ใช่ไหม
ไปได้นี่นะ อืม ไปได้พ่อเราก็อยู่นะพ่อเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อ้าวเหรอ
หมายถึงว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะหมายถึงว่ากลางวันมาพักผ่อนอยู่นี่แหละพ่ออยู่ที่ที่บ้านหลังนั้นเนี่ย
อ๋อไม่มีบ้านในในสวนนู่น
อ่า ในนู้นก็มีทุเรียน
อืม
ลองกองมังคุดอะไรแบบเนี้ย
โอ
แล้วลองกองข้องตัวเองอะลูกน่ะใหญ่
มันก็มีแบบลูกใหญ่ลูกเล็กนะแล้วก็
โอ้สวนเองเลยนะ
อันนี้ผิวมันดำ
อืม
ปีนี้อันนี้ผิวดำธรรมดาจะผิวมันจะเหลือง
ใหญ่
นี่ครับ
สวยอะฉีดยา
สวยๆเลย
ฉีดน้ำไม่ทัน
โอ้โห
เอาเตรียมไว้ให้คนละกระสอบ คนละถุง
โอ้
อุ้ย
โห
จริงน้ำมันเตรียมไว้เลยเราดีใจมาก เรา หายไปไว้นานเนแต่ไม่ลืมบอกเพื่อน
นัดนานแล้ว เอวหาเอวโอ้
เพื่อนเขาไม่ได้เจอกันนาน
ว่าแล้วกุ๊กไก่อะ
อืม
กุ๊กไก่ก็มาขอติดต่อเขาก็เลิกกับแฟนเขานะ แล้วก็คือไม่ได้ติดต่อผู้ชายเขาเขาไม่ค่อยเฟซ
เดี๋ยวเขาจะมีการ นั่งพูดความหลังกันต่อนะครับเนี่ยเดี๋ยว
เขาไม่ค่อยเฟซค่อยเล่นเขา เงียบเงียบอ่ะแต่ลูกสาวสวย ไม่ตันเหรอ
อืม
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
สวยลูกสาวสวย
แต่เมื่อคืนที่ไกลไม่เคยเจอ
ดูแสงไม่ได้หรอกแสงเก่งทุกคนเลยอ่ะ
หยอดมันจะบอกแล้วให้ให้
อืมเลี้ยงลูก
ไป
มาปางตาม
อย่างนี้เลยอ่ะ
พายเบิ้งต้นทุเรียนต่อไปเนี่ย
ที่โอปอ
โอ้
นะครับ
เนี่ยตัวเองก็เดินลงไปนั่นน่ะทางนั่นน่ะ
จะไปปีนอีกอ่ะ
ครับ
ลงไปถึงสวนล่างแค่แค่ถนนนะตัวเองอยากข้ามไปฝั่งสวนยางฝั่งนู้นนะไม่ใช่
โอ้นี่เอานี่ เอ อ
เดี๋ยว
พ่ออยู่ในสวนตรงนั้นแหละ
เอาแค่รถขาวนี่ เราพาที่ไปอัดหน่อยที่บ้านเขาอัดสักเปลี่ยน
นี่ครับ โอ้โห
ไปได้ไปได้แล้วก็บอกพี่หน่อยว่าเดี๋ยวไปมา
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเป็นเดี๋ยวตอนเป็นหน่วยที่พามาเบิ้งอีกรอบครับพี่น้องหูจากสวนแล้วบ่ไก่ครับบ่ไก่บ่ไก่จากบ้านผม
แม่ไปด้วย
ไปเด้ลูกตาตามไปเลย
ป้าปัง ป้ายังไม่ได้กอดเลยอะขอกอด
<laughs> ขอกอดให้ลูกเลยขอกอดนะฟังหน่อยลูกเลย
กอดไว้ลูกเดี๋ยวเผื่อ
<laughs>
ขอกอดหน่อย
ขอกอดเลยลูกขอกอดเลยแรงๆเลยนี่
ไม่มีลูกสาว
<laughs> เออ
เออว่ะ ลูกชายเหมือน
<laughs>
อัดคลิปไว้หน่อยนะ
แม่มาก
อ่านไปแล้ว อ่านไปแล้ว ป่าเรียบร้อยครับ โอ้โหต้นสูงมาก
อ๋ออันนี้เป็นรถลงมาได้เลย
เออเป็นทาง
ใช่ใช่ลดลงมาได้
อ๋อนี่ได้เขาไม่มีไง
แต่ข้างล่างจะเป็นสวนของพ่อเขาแหละ
อ่า
ปลูกทุเรียนได้งามใส่ปุ๋ยบ่อยไหม
เออว่ะดินดิน
แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเนี่ย
เจอแอลไม่หยุด
แฟนเราทำเราไม่ได้ทำเลยแฟนเราทำคนเดียว
เนี่ย ดีมากเลยเก่ง
แฟนเราทำคนเดียวนั่นแหละที่ทำบ้านอยู่นั่นแหละ
เหรอ เออเออเออ
เออ
ไม่แล้วเขาทำสวนสะอาดด้วยอ่ะ
สะอาดสะอ้านดีเออ
อ่าสวยแล้วไม่รกเลยอ่ะ
ไม่นก
เฮ้ยกล้วยมันแก่แล้วนะตัดได้แล้วนะ
เออกล้วยน้ำว้า
ตัดได้เดี๋ยวมันเสีย
ไปเดี๋ยวตัดใส่รถไปเลย
ไม่เอาเรามีที่ตัดเราดีแล้วอ่ะมันสวยมากเลยงามนะ
<laughs>
ใส่ปุ๋ยนี่ไงใส่ปุ๋ยแบบพวกบำรุงใบอ่ะ
โอ้โห อ่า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 
ปุ๋ยแค่นี้สองร้อยกว่าบาทเอง
ปุ๋ย
เออ
ยูเรียปน
ดูเบื้องต้นนี้ครับพี่น้อง
ไม่ใส่ยูเรียเลยเพื่อน
เหรอ
โอ้โหมีร้อยกว่าต้นครับ
อุ้ยแต่งาม
ร้อยกว่าต้นพี่น้อง
อุ้ยถ้าเราปลูก
เขาดูแลคนเดียวเขาเนี่ย
อืม
ของเราอ่ะค่อนยางปลูกยางเหมือนเดิม
โอ้โหคนเดียวเอาอยู่ครับเนี่ยส่วนนี้
ทุเรียนดูแลยากนะ
เออ
เลยหลง
แกแกว่าแกเดินระบบน้ำได้ดีมาก
เดี๋ยวรอค่อนยางสวน
ระบบน้ำแก
ปลูกเลยเพื่อน
ใส่ท่อ
ทุเรียนเนี่ย
ไม่มีลงนะ
ทุเรียนน่ะถ้าคนแบบดูแลดีจริงๆนะสามปีครึ่งเราสามารถ
อืม
ใช่ไหม
เอาลูกได้แล้วใช่
เนี่ย
ก็หา
เชียร์เชียร์ให้บ้านไอ้แสงปลูกอยู่เนี่ย
หาค่อนเลย
เออ
แล้วปลูก
ถ้ายางนี่เจ็ดปีขึ้นไป
อืม
เปิดได้ก็ได้นิดๆหน่อยๆนะ
นิดๆหน่อยๆ
เราถึงไม่ปลูกยางเราปลูกทุเรียน
เนี่ย
พ่อให้มาปลูกยางแต่เราไม่เอาเราจะปลูกทุเรียนเราบอกแฟนว่าไม่ปลูกยางเราจะปลูกทุเรียนดีแล้ว
โคตรคุ้มอ่ะอ่า
อืม
อันนี้ห้าปีก็คือ
แต่ฝ่าจะได้ลูกก็ติดหนี้เยอะนะ
อันนี้อันนี้ได้ลูกไปยัง
อ๋อแต่แต่
ได้แล้วฝ่าเราจะได้ลูกเนี่ยมันติดหนี้เยอะ
อ่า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 
อันนี้ได้ลูกนี่ขายได้ถึงแสนละ
โมกว่าดิ
ปีแล้วเหรอ
<laughs> ล้าน
ซื้อมาเออ
มันผ่านมาเนี่ยนะ
ล้าน
นะ
ประมาณล้านสองล้านสาม
เออ
แต่แต่แต่ว่าเรา
หลักล้านอยู่แล้ว
ต้นทุน
ไอ้ต้นทุนมันก็ก็พอสมควรแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าฝ่าเราเราปลูกมาตั้งแต่
มันคุ้มอ่ะ
อืม
เล็กๆใช่ไหมแสงมาตั้งแต่พอเริ่มมาใช่ไหม
อ่ามันคุ้มอ่ะ
เออเออ
เราต้องใช้ทุนเยอะเพราะเราเพิ่งเพิ่งเพิ่งปลูกเป็นครั้งแรก
อ่า
เออใช่
ใช้ทุนเยอะจนฝ่าเนี่ย
ทุนก็คือหลักแสนเนี่ย
เอาง่ายๆล่ะ คือว่าฝ่าจะโตป่านเนี้ยเป็นหนี้เขาเยอะแยะพอเราขายได้ใช่ไหมล้านหนึ่งเนี่ย
เออ
อืม
เออเออ
สมมติเราขายที่เราขายได้ล้านเนี่ยแล้วก็
ปลดหนี้บ้าง
ใช้ใช้หนี้
หมดนี่
อ่า
ธกสบ้างอะไรบ้าง
อ่า อ่าแต่ว่าปีต่อไปคือคุ้มอ่ะปีต่อไปคือกำไรอ่ะ
เออค่ารถบ้างอะไรบ้าง ปีต่อไปก็
คือกำไรอ่าใช่
ปีหน้าก็คือกำไรแล้ว
เออ
เออปีไม่มีแต่กำไรไปเรื่อยอะ
เออ
เนี่ยยิ่งโตยิ่งกำไร
ใช่ใช่ครับ ยิ่งอยู่นาน
แต่มันก็ดูแลยากนะแสงนะ
โยก แต่รู้อยู่
ยากนะ
เพราะอาทำอยู่
ยากเดี๋ยวจักรจั่น
เออใช่ใช่
อืม
เดี๋ยว
กระรอกมีไหม
เพี้ยไฟไรแดง
เพี้ยไฟเพี้ย
เหรอ
เพี้ยอะไรขาว
กระรอกไม่มี
กระรอกไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
เออ
เขาเรียกอะไรเพี้ย
แถวนี้แถวนี้เรียก กระถิก
กระถิกอ่ะกระถิกอ่ะ
อ่า มีแต่มันอยู่ส่วนล่างนู่นส่วนนี้มันไม่ขึ้นมา
ทีนี้ เหรอไม่ไม่เข้ามาแบบไม่รบกวนอะไรใช่ไหม
ไม่มา ไม่มาไม่มีไม่มี
เออว่ะ
เพี้ยคล้ายๆ จักจักอะไรไอ้ไก่แจ้
บ่ถ้าถ้ามีจะได้
อะไร
ถ้าถ้ามีจะได้จัดการผมจะมาจัดการให้
มีจักจั่น
แจ้
ไก่แจ้เพี้ยไฟไร
อ่า
แจ้พี่หนอ
แดงเพี้ยหอย
ฮะ
มันเหมือนไก่แจ้เลยนะ
อุ้ยเยอะแยะ ใช่
เหรอ
เออมันมากิน
มันเหมือนมากเลยตัวเท่า
หนูเคยเลี้ยงไก่แจ้
เหรอ อ่าอ่าอ่าเพี้ยขาวเล็กๆกันเหรอ
แมงหวี่ขาวก็มี อืมมันจะบินมัน
โอ้
มันบิน
เหมือนไก่เลย
เหมือนไก่เลย
อ๋อเหรอ
คือว่ามันไม่เชิงบินหรอกคือว่ามันแบบมันลอยไปตามอากาศ
ไก่แจ้
โอ
เงี้ยแต่คือตัวมันลักษณะมันจะขาวๆขน
้เอาเหรอ
ไก่แจ้เลยแหละ
ฟูๆเหมือนไก่นั่นน่ะ
เออเออเออ
ตัวมันเล็กๆเหมือนแมลงหวี่อะไรเงี้ย
เพราะหนูว่าเคยเคยเคยไปปลูก
เอออ่านวลไม่ปัง
แล้วมันมีเพี้ยเข้าตัวมันต้อง
เอา ไอทิพย์รอแล้ว
ไปแล้วนวล <laughs> ครับครับครับ
<laughs> ลองลงไปดูลองลงไปดูจ้ะ
พี่น้องอัดคลิปเรียบร้อย
เดี๋ยวเพื่อนขึ้นไปกินข้าวนะ
เก็บเป็นหลักฐาน
อ่าโอเค
แค่เนี้ยของเราแค่นี้แหละแค่นี้ไปนะ
<laughs> อ๋อแบ่งให้เรียบร้อยเลยใช่ไหม
เออเนี่ยเนี่ยหมดเนี่ยแหละของเรา
หมดนี่เลยใช่ไหม
ใช่หมดเนี่ยของนี้หมดเนี่ยของเราหมดเลย
โอ้ โอ้สุดยอด
<laughs>
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวกันนะ
ครับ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 
ตามสบายเลยเนี่ยพ่ออยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเป็นลูกเดี๋ยวขอมาถ่ายอีกเดี๋ยวขอมาถ่ายอีก
มาเลยมาตั้งแต่ตอนมันเป็นดอกเป็นอะไรก็มาได้
เอาช่วงนี้เลยใช่ไหมเออเออ
เออเป็นดอกก็จะอยู่พวกประมาณหนาวหนาวอ่ะ
หนาวหนาวใช่ไหม
อ่าหน้าหนาวหนาวหนาว
อ๋อช่วงผลิดอกช่วงผลิดอกอ่า
อ่า เข้ามาดูได้ถ้าขยันมาก็มาได้
อ๋อ เดี๋ยว ครับผม <laughs> ครับผม
<laughs> ไม่หวง ดีใจสุดๆ <laughs> เพื่อนมา
<laughs> แกอยากมานานแล้วเพิ่งได้หยุดตรงเขาวันนี้แหละ
เออ เออ
ครับ
ถ้าฝนตกยังไงก็หลบบ้านหลังนั้นแหละได้พ่ออยู่
ได้ ครับผมครับผม ครับ ไปเบิ้งครับบ้านเพิ่นมีกระหน่ำอยู่ด้านด้านในอีกครับผมบ้านข่อยเอิ้นว่าเถียงนาครับ มีหลากมีหลากเสริม มีหลากเสริมเนี่ย หลากเสริม กันพายุ กันพายุกัน อืมชอบมากชอบมาก เป็น เอาปูนแดงท่ามั้งครับเป็นบาดแผล เป็นแผล ใส่ปูนใส่มีเอียงท่าท่าไปนี่ครับ อืมบ่ให้เชื้อรามันล่ามครับประมาณนี้ครับใบสวยนะ ใบสวยมากครับพี่น้อง ใบสวยมาก โอ้โหเบิ่งทรงพุ่ม ทรงพุ่มทรงพุ่ม โอ้สวยงามสวยงาม สวยงามมาก โอ้โหเดี๋ยวไปสวัสดีคุณตาเขาก่อนครับคุณคุณพ่อเพื่อน เอ่อแม่น้องมะปรางครับ นะไปเยี่ยมคนเฒ่าคนแก่หน่อย โอ้อันนี้ต้นนี้ดั้งเดิมแล้วมั้งครับนี่ แก่ดั้งเดิมเลยต้นนี้ นี่อันนี้แกกำลังปล่อยขึ้นครับเนี่ยกำลังขึ้นต้นปีสองปีนี่แหละมั้งเนี่ย งาม งามครับ ตาสวัสดี <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เจอเจ้าของบ้านแกแล้ว ของสวนแกขอมาเยี่ยมชมนะตานะ ขอมาเยี่ยมชมหน่อย <laughs> ชอบเลย เห็นแล้วชอบเลย อ่ะตอนนี้จะเป็นสวนอ่าไอไอต้นไอนะต้นมังคุดกับต้นลองกองครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพา <laughs> นี่เลย โอ้มังคุดจะสวยครับ โน่นไปโน่นครับ พาชมสวนยาวๆครับ อี พี นี่พี่น้องเออเมียมาปางเซลฟี่ใหญ่เลยไม่เคยเจอ
ต้นใหญ่
<laughs> เออ ดู อืมอันนี้มังคุด นู่น โอ้โห นี่ใบหนาๆเขียวๆเนี่ย
เก็บที่ต้นเลยใช่ไหม
<laughs>
สดๆเลยค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปขึ้นไอ้ลองกองบ้านบ้านคุณเน่เนี่ยอีกคนนึงเพื่อนแกนะครับที่ไปรับมาบอกกำลังโตใช่ไหม
กำลังโต
กำลังโตเดี๋ยวพาไปปีนมังไอ้ลองกอง เออ
ลองกองอร่อยมาก
เออ
เสียดายตอนลูกอะเนาะ
เออได้เลยโอ้โหสวยสวยสวย เอ่อด้านนี้รู้สึกว่าจะถี่ไปนะ
เศรษฐีเงินล้านแล้ว
อันนี้อันนี้ปลูกปลูกอันนี้
มัน
เขาอ่ะ
ปลูกผสมผสานหลายอย่าง
ผสมผสานเลยอันนี้
มีทุกอย่าง
อันนี้ผสมเลย
เงาะมังคุดทุเรียนลองกอง
เออ มันเลยดูแน่นไปเลยทีนี้
แต่เมื่อเขาทำสวย
สวนเขาเรียกว่าสวนผสม
สวมผสมเหรอ
มีกล้วยมี
เนี้ยดีพ่อดี
เหรอ
มังคุดทุเรียน
กล้วย
มัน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 ดูมันแน่นไปเลยทีนี้
อ่า
ดูกล้วย
อ่า
ก็มันก็จะบีบทุเรียนทุเรียนก็จะไม่ค่อยงาม
นะคะ อันนี้กล้วยน้ำว้านะ คืองามมาก
อ่าใช่
ดูใบ
ทุเรียนก็จะเลี้ยงแบบเนี้ยมันโดน
งามมากค่ะ
อืม
ไม่โดนแสงไง
อืมใช่
ทุเรียนก็จะบีบหน่อยนึง
อืมมันจะ
เอาของไม่ทันพ้น
มันจะบิดบีดกันเออป่ะ
นี่คือมีเป็ด
ครับเป็นน้องไดไดเราจะเป็นไดแบบนี้ครับตัวปั๊มแบบนี้เลย ใส่ไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าดูดมีสองหัวครับผมมีสองหัว อันนี้หัวหนึ่งนะครับอีกหัวหนึ่งอยู่พุ่งพุ่น อยู่มุมนะคุณครับอยู่มุมซ้ายนะคุณอยู่หัวหนึ่ง มุมซ้ายมีสองโตครับปั๊มน้ำเพิ่น นี่เลย เออ
สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องมะปรางก็พามาชมสวนทุเรียน เออเดี๋ยว จะพามา ชมเออตอนที่มันมีลูกเนาะก็บ๊ายบาย
นะ ครับผมอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ